เอ็นดู ทรงผมโมฮอคของน้องไซอัล หล่อเท่เฟี้ยวแต่เด็ก จะไม่เห็นหน้าแต่ก็เชื่อว่าน้องน่ารักมากๆสำหรับน้องไซอัล หรือไซอัลบลูสกาย ดูวาล ทายาทของปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และกวินท์ ดูวาล โดยเราจะเห็นภาพและคลิปน่ารักๆของน้องผ่านอินสตาแกรมพ่อแม่บ่อยครั้ง แต่ก็ปิดหน้าไว้ตามที่เคยให้เหตุผลไปแล้วนั้น ล่าสุดปุ้มปุ้ยได้โพสต์ภาพคลิปผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปอุ้มน้องไซอัลและเต้นสุดเท่ แต่งานนี้หลุดโฟกัสเรื่องทรงผมของน้อง ที่ปุ้มปุ้ยบอกเป็นทรงม็อกโฮ บอกเลยค่ะว่าน้องหล่อเฟี้ยวแต่เด็กๆจริงๆจ้า